ทราบไหมคะว่าตัว Home Cafe ของเราอะค่ะก็พิเศษไม่ต่างจากตัว Wells the One เลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเขาสามารถตั้งค่า default หรือค่าเริ่มต้นที่เราใช้งานเป็นประจำได้เลยนะคะ ซึ่งตัวค่า default เนี้ยค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งชาและกาแฟเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่า default กันนะคะ แคทก็อยากจะแนะนำการสกัดแต่ละช็อตเหมาะกับกาแฟแบบไหน Home Cafe สามารถสกัดได้ สาม แบบ แบบแรก Ristretto ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ทำให้ได้กาแฟที่เข้มข้น รสชาติหวานและนุ่มนวลกว่าปกติ เหมาะกับคนที่ชอบกาแฟรสชาติเข้มข้น แบบที่สอง เอสเปรสโซ่ สี่สิบ มิลลิลิตร เป็นการสกัดแบบมาตรฐาน ทำให้ได้กาแฟ crema สีทอง มีกลิ่นหอมและยังดึงรสชาติของกาแฟออกมาได้ดี และสุดท้าย Lungo หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร จะได้กาแฟที่รสบางกว่าการสกัดแบบอื่นๆ แต่ก็ยังคง character ของกาแฟคั่วอ่อนออกมาได้ดี เหมาะกับคนที่ชอบดื่มกาแฟโทนผลไม้
หลังจากที่แนะนำกาแฟแต่ละช็อตไปแล้วนะคะ ส่วนตัวแคทเองแคทชอบการดื่มแบบเอสเปรสโซ่มากที่สุดค่ะ
ตั้งค่า default นะคะ ทำได้ง่ายๆเลย เพียงแค่แตะปุ่มสองปุ่มนี้ไว้ สาม วินาทีเท่านั้นเอง จากนั้นตัวเครื่องเขาจะขึ้นหน้าจอให้เราเลือกความเข้มข้นที่ต้องการนะคะ สำหรับชา แคทชอบเป็นแบบ light แล้วก็กาแฟนะคะ แคทจะเลือกไว้ที่เอสเปรสโซ่ค่ะ จากนั้นกดปุ่มตรงกลางได้เลยค่ะ สกัดกาแฟช็อตที่ชอบ ด้วยแรงดัน สิบเก้า บาร์ ง่าย เพียงปลายนิ้วสัมผัส